จังหวัดเชียงใหม่ซ้อมแผนเผชิญเหตุแผ่นดินไหวและอัคคีภัย ที่ศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่ นายศิวกรบัวป้องรองผู้ว่าครับนำส่วนราชการและเจ้าหน้าที่บุคลากรภายในศูนย์ราชการ ร่วมกันฝึกซ้อมอพยพหนีภัย เกิดแผ่นดินไหวและก็อพยพหนีไฟ ที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเชียงใหม่ จัดขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อมและก็ฝึกซ้อมรับมือโต้ตอบสถานการณ์เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย ลดความสูญเสียให้เหลือน้อยที่สุดกรณีเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นจริงการฝึกซ้อมเตื้อนี้มีการจำลองเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด หกจุดห้า ริกเตอร์ ลึกจากผิวดิน สิบ กิโลเมตร จุดศูนย์กลางอยู่ที่ตำบลแม่ป่างอำเภอป๊าว ส่งผลให้อาคารสูงหลายแห่งได้รับการสั่นสะเทือน ก่อนที่ ห้า นาทีหลังจากนั้นพบกลุ่มควันเกิดขึ้นบริเวณห้องประชุมชั้น สาม เกิดเหตุเพลิงไหม้รุนแรง ลุกลามอย่างรวดเร็ว โดยได้มีการตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อยู่บริเวณด้านหน้าอาคาร และมีการซ้อมดับเพลิงรวมถึงอพยพประชาชนออกจากภายในตัวอาคาร ลำเลียงผู้ได้รับบาดเจ็บลงอาคารด้วยรถกระเช้านายศิวกรบัวป้องรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่าการฝึกซ้อมในเตื้อนี้ มีวัตถุประสงค์หลักก็คือตรวจสอบแต่ละหน่วยงานในพื้นที่ว่ามีแผนในการอพยพที่เกิดเหตุฉุกเฉินและการประสานงานร่วมกับกรณีเกิดเหตุอย่างไร รวมถึงมีความพร้อมของเจ้าหน้าที่ในการกู้ภัยค้นหาผู้บาดเจ็บและการส่งต่อผู้ป่วยเป็นอย่างไรบ้าง โดยในการเก็บภาพรวมวันนี้ครับเบื้องต้นปาว่าทุกส่วนราชการและก็ทุกหน่วยงานได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ซึ่งหลังจากฝึกแล้วก็จะมีการประชุมเพื่อสรุปผลการฝึกรวมกันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อนำข้อบกพร่องหรือว่าจุดอ่อนที่พบในวันนี้มาทำการจัดแผนในการเผชิญเหตุของจังหวัดเชียงใหม่ต่อไปทั้งนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ยังได้เน้นย้ำว่าทุกพื้นที่มีการฝึกซ้อมอย่างประจำ เนื่องจากเชียงใหม่เป็นพื้นที่สูงและเสี่ยงต่อการเกิดแผ่นดินไหว จึงจำเป็นต้องมีการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้มีความคล่องแคล่วและชำนาญในการโต้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในพื้นที่